เฮ้ย ไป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 มันไม่ล้วงผมเอ้ยไปเอาตัวหลังดีกว่าโอ้โหลืมเลยโอ้โหมันมันก็ยืนตีแบบยืนตีฟรีๆนะ อันนี้ครับผมตีไปตีไปเนี่ยเนี่ยตีโคตรมันเนี่ยตัวเนี้ยอุ้ยกดผิด มาดิเรียบร้อยฮะ ติดขี้ไปที ตอนนี้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้ ไปแล้วแล้วผมฟิกไปปรับอันติโอ้โหเรียบร้อยฮะมาลาดคิวเพื่อนอย่างสวยๆเอาดิเอาดิจะทำอะไรเพื่อนผมจะทำอะไรเพื่อนผมมาดิตีฟรีปั๊บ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 เอาดิโอ้โหแล้วโคตรแรงมาดินาตายาเรียบร้อยฮะ
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง taryn Channel นะครับผมโอเคเพื่อนๆก่อนที่ไปรับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะผมมาหลังจากที่แบบ re-rank มานะผมผมก็ได้ตกมาอยู่ที่ rank Diamond นะผมแล้วเราจะมากดแหวนกันนะผมแหวนมันจะแบบอืมเอ้ยลืมบอกเลยส่วนเซต item นะผมก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆมาเรามีตัวให้กดแบบ skill ตีมันๆรัวๆแล้วผมไอโลมันนี่เอง นะ เดี๋ยวเราจะไล่ฟาร์ม creep ไปก่อนนะเพื่อนๆเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแก๊กโดนแก๊กโดนรอแป๊บแก๊กไอ้น้องมาดิตันผมตันผมตันปับปับอุ้ยโอ้โหเอาดิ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  ผมยืนแน่นนะน้อง มา เฮ้ยเอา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 ค้างค้าง <laughs> วิบมันค้าง เฮ้ยผมจะตาย ไปแล้วผมกำลังไปช่วย เรียบร้อยฮะล่างสลายหมดเลยนะผมตอนนี้เพื่อนเรามาเติมมาแล้ว โอ้ชิวจ้าด เมื่อกี้วิบเขาเป็นอะไรไม่รู้นะผม น่าจะวิบจริง ไปไปเคลียร์เลนไปก่อน เดี๋ยวเราจะรอเลือดอยู่ตรงนี้แหละครับผมไม่ต้องกลับบ้าน นะมาดูว่าเราจะถึกกันแค่ไหนนะเพื่อนๆเราเลือดหลังป้อมแป๊บน่าจะเต็มหลอดพอดี เฮ้ยวิบเฮ้ยเอาดึงสวยจัดแก๊กเรียบร้อยดูดโอ้โหไม่มีอันตีนี่ว่า เฮ้ย ไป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 มันไม่ล้วงผมเอ้ยไปเอาตัวหลังดีกว่า โอ้โหลืมเลยโอ้โหมันมันก็ยืนตีแบบยืนตีฟรีๆนะ เอาเลยครับผมตีไปตีไปเนี่ยเนี่ยตีโคตรมันเนี่ยตัวเนี้ยอุ้ยกดผิด มาดิเรียบร้อยฮะ ติดขี้ไปที ผมก็โอ้โหอุตส่าห์รอว่าเมื่อไหร่โลมันจะมาล้วงผมวะ มันไม่มาล้วงผมเว้ยมันตีแก๊กอยู่สองตัวน่ะ หรือว่าวิบมันหลุดออกหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะเพื่อน ผมกลัวโดนลากเข้าไปข้างในอ่ะเออแล้วมันจะออกยาก ไปฮะ ตอนนี้ทั้งเวลทั้งเงินเราน่าจะนำแครี่ฝั่งตรงข้ามนะเพื่อน เราไม่อยากกลับป้อมเพราะว่ากลัวเราจะเสียเงินไป นะครับผม เริ่มเริ่มมันแล้วผมแวน แนะนำเลยครับผม ใครอยากแบบกดแบบกดโทรศัพท์แทบพังนะผมเล่นแวนนี่แหละอติเข้าหน้าเรียบร้อยฮะ มาดิเอ้ยโอ้โหไม่กลับซะด้วยไม่กลับซะด้วยเอ้ยตันไม่โดนมาดิมาดิปับปับปับเอาโดนดูดเรียบร้อยฮะแตกแตกครับผมสวยจัด โอ้โหกินนิ่มเลยเล่นล่างนะเดี๋ยวผมขอเก็บคลิปตัวนี้ก่อน เอ้ยนาตายานาตายาเอาดิเอาดิเอาดิแก๊กแก๊กขอโทษเพื่อนโอ้โหแก๊กเกือบตาย โทษทีโทษที มัวแต่เพลินไปหน่อยไม่ได้เดินตามแก๊กเลยเมื่อกี้ <laughs> เอาฮะเดี๋ยวเราลงไปล่างกันต่อนะเพื่อนๆมาเฮ้ยโอ้โหแล้วแก๊กสู้จัดแก๊กสู้จัดโอ้โหตอนนี้ผมช่วยแก๊กอยู่ผมช่วยโอ้โหแล้วยังจะดึงมาได้แก๊กสวยจัดสวยจัดจังหวะนี้โอ้โหมันเกิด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 ไม่ได้เกิดครับผมเรียบร้อยฮะ เอาดิเอาดิมีซิลนะผมมีซิลนะ เจ้าไม่ล่ะแครี่ มา รอบนี้เราน่าจะได้ป้อมนะผม ได้แบบสวยๆไม่มีแท้งอยู่ ปับปับปับอ่าซิลไล่เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเราได้ป้อมล่างแบบชิวๆนะเพื่อนๆตอนนี้สกอร์เราโอ้โหล่อไปห้าแล้วครับ อ๋อตายแล้วนี่ว่า ลืมดูลืมดูโทษที ป้อมกลางได้ไหม ไว้ก่อนแล้วกัน ฟินิกมาพอดี ตอนนี้คือผมยังไม่ได้กลับบ้านไปเติมเลือดเลยนะเพื่อนๆโอ้ยังอยู่ดีมีสุขเราลงไปช่วยล่างก่อน ตอนนี้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้ ไปแล้วแล้วผมฟิกไปปรับอันติโอ้โหเรียบร้อยฮะมาลาดคิวเพื่อนอย่างสวยๆเอาฟีนิกฟีนิกน้องฟีนิกน้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตันไม่ถึง ตีป้อมมันตีป้อมมัน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นัตยาแม่งใส่ผมสุดเลย ถอยกัน เราจะกลับบ้านดีไหมเพื่อนๆเลือดเราเหลือเท่าเนี้ย เราก็หาดูเลือดไปก่อนแล้วกันตอนนี้กลางมีอยู่สามนะเพื่อนๆจังหวะนี้เอาไง แก๊กจะเอาไหม แก๊กเอาไหมเอาดิแก๊กเอาแล้วแก๊กเอาแล้วจังหวะนี้ผมตีฟรีอยู่ตีฟรีอยู่เอาแล้วดึงมาสวยจัดมาดิผมตีผมตีปั๊บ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  โอ้โหเอาดิฟินิกฟินิกน้องฟินิกแตกฟินิกแตกอึบอึบอึบโอ้โหแล้วผม แตกตามไปเลยครับผม โอ้ยหิวคิวจัดสาจะแบบไม่กลับป้อมซะแล้วนะ แต่ความหิวของเราเนี่ยมันทำให้ เราตายนั่นเองเออเฮ้ยเกือบโดน หือมาตรงจังหวะมันเช็คพอดี ไปครับผม มาตอนนี้สกอร์เราแปดห้าแปดตายหนึ่งช่วยสาม โคตรเอาอย่างเรื่อง ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเติมบนดีกว่านะผมรู้สึกว่าเหมือนบนมันจะ เยอะนะผมเอานาตยาไปฉีดดักทำไมน้องนาตยามานี่หน่อยมานี่หน่อยขอตีหน่อยปับปับโดนซิลลัสเอ้ยโอ้โห ฟิกมาโดน skill เฮ้ยผมจะตายวะเนี่ย เอาดิเอาดิ เฮ้ยเราเราล่างโอ้โหล่างมันดันป้อมมาโอเมนกับฟีนิกซ์น่ะ ลงไปลงไปเพื่อนเออเรามีเพื่อนลงไปแล้วเราก็ดันบนอยู่กับแก๊กนะครับผม ส่วนซิลก็ตีมังกรไปครับผม เฮ้ยดึงอือหือ นึกว่าจะดึงโดน แหมไม่โดนไปได้ป้อมบน สวยครับ พ่อแม่พี่น้องปับปับ ทำอะไรไม่ได้สิน้อง ตอนนี้แบบเลือดเราเต็มคาราเบลเลยครับ เอ้ยแก๊กดึงโดนนี่ว่าช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนปั๊บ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  หนียังไว หนียังไวครับ ไปไปเก็บตังค์ต่อเก็บตังค์ต่อแค่นี้เรายังรวยไม่พอนะผมของยังไม่เต็ม เอาดิเอาดิจะทำอะไรเพื่อนผมจะทำอะไรเพื่อนผมมาดิตีฟรีปั๊บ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 เอาดิโอ้โหเราโคตรแรงมาดินาตายาเรียบร้อยฮะ โอ้โหเพื่อนๆแรงจริง มันติดขี้แบบอือหือแล้วผมได้ buff ฟ้าด้วยจังหวะเนี้ยขอ buff ฟ้าก่อนแล้วกันไม่สนว่าเพื่อนจะบวกกันเท่าไหร่ <laughs> เอาดิ ปั๊บปั๊บได้ป้อมครับผมแก๊กดึงมาแก๊กเอ้ยเอาไอ้นี่มันโอ้ชอบแจกคิวอ่ะเฮ้ยมันโยนปะวะ มันยืนแบบยืนทื่อจัดเลยอ่ะ เอาดิเจ้าปะล่ะ ผมไหวนะบอกก่อน แค่ผมกดอันติทีเดียวโบ๊ะ มาครับ เราจะมาลุยกันที่กลางต่อ เออเอาดิเอาดิตีฟรีเอาดิทำอะไรน้องทำอะไรน้องทำอะไรน้องปับปับปับฟีนิกฟินิกมาดิน้องโอ้โหอุ้ยเจ็บเจ็บดูเลือดก่อนดูเลือดปับปับโอ้โห แล้วเลือดขึ้นโคตรไวอ่ะเพื่อนๆช่วงท้ายเกม late game นะผม เลือดขึ้นนี่แบบหวบๆเลยอ่ะ เอาดิ เอาดิ ซิลเข้าผมเข้าอ่ะเอา ใครเข้าผมเข้าหมดจังหวะเนี้ย มาแล้วครับผมฟีนิกซ์หือหลบ skill stun ไป ไม่เป็นไรฮะ ดูดิเพื่อนๆไม่ต้องกลับบ่ออะแป๊บเดียวเลือดเต็มอ้าวไอตัวตีฟรีมาแล้วผมมาให้ผมตีฟรีซะเดี๋ยวนี้ไปดิแล้วผมตีฟรีอยู่ปับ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 อื้อหือไม่มีใครสนใจผมเลยเรียบร้อยฮะโอเมนแตก มาดิวิบ วิบจะเอาไหมล่ะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแตกไปสองนะครับผมมา หูกินนิ่มจัดเอานาฬิยาเอ้ยโอ้โหโดนโดนโดนผมโดนโอ้ยเอ้ย แล้วทำไมผมฟิกไกลยังอะเฮ้ย เอาดี เฮ้ยเอาฟีนิกซ์มาอย่างงี้ก็แตกดีครับผม เรียบร้อยฮะได้จบป้อมเลยผมตีป้อมเลยจังหวะนี้โอเค โอ้โหเล่นแวนนี่แบบ ตีมันจัดครับเพื่อนๆโอ้โห ล่อไปสิบกว่าคิวอะ แบบฝั่งตรงข้ามคือไม่มีใครสนใจผมแม้แต่แบบสักคนเดียวเลยนะเพื่อนๆ โอเคอุ๊ยเราได้ที่หนึ่งด้วยได้ เอ็ม วี พี โอเคเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนี่แกะฝั่งเราก็ออกไปด้วยต้นเกม นะครับส่วนเซตไอเทมก็ออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า